จะทำไร เอ้า ระวังเจ็บนะ แอบไปล้างเท้าคนเดียวก่อนเด้อ เอานั่งกันไป โยกเยก เอาอยู่โยกเยก <laughs> เล่นคนเดียวเลยเหรอ เอา ล็อกกี้ เดี๋ยวล็อกกี้จะได้ผูกไว้ด้วยนี่ ทำไมพื้นแดงอย่างนี้ เป็นผื่นเต็มอกเลย ไม่ไหวแล้ว จะได้ทายา ไป ไปล้างเท้าไป เท้าดำ เท้าดำดำ ยายหอม โอ้ย ไม่เอา สกปรก ไป ไปล้างเท้าเร็ว เอา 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 มาเร็ว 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 เอา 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 ปะ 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 ปะ